สวัสดีครับ สำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคมนี้ ก็จะอัปเดตข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือสรุปผลของ FED สรุปก็คือ FED มีมติประชุมว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะครับ แล้วก็นายเจอโรม พาวเวล ซึ่งเป็นประธาน FED ได้ให้ความมั่นใจกับประชาชน ให้ความมั่นใจทุกคนว่าเขาพร้อมที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดกระสุนต่างๆที่ทาง FED มี นะครับ เพื่อทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย ฟื้นตัวได้เร็วที่สุดนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัย เซนติเมนต์ เชิงบวกต่อตลาดหุ้นต่อเศรษฐกิจ ก็เลยทำให้ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานสามารถที่จะปิดบวก หนึ่งร้อยหกสิบ จุด ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเก้า จุด นะครับ ส่วนข่าวในประเทศเนี่ยผมก็หยิบยก ข่าวของหุ้น EA มาก็คือ เมื่อวานเขาก็มีการประกาศว่าทาง EA เนี่ย ได้ พูดคุยกับ สาม พันธมิตร แล้วก็ได้เซ็น MOU กับรัฐบาลลาวนะครับ เพื่อศึกษาการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อน ในลาว สอง โครงการนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนในลาวส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานน้ำนะครับ เพราะว่า ภูมิเขาเรียกว่า ภูมิศาสตร์ของทางลาวเนี่ยเหมาะที่จะทำโรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะครับ โดยโครงการนี้เนี่ย สองโครงการนี้กำลังการผลิตรวมประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งถือว่า เป็น โครงการที่ใหญ่มากนะครับ สองโครงการชื่อว่าสารวัน Downstream Hydro Power Project แล้วก็ประมง Hydro Power Project นะครับของทางลาว ทาง EA คาดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะใช้เวลา ศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนเนี่ยประมาณสักสองปีก่อนที่จะรู้ผลว่าเขาจะลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าในการลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไปเข้าไปถือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็คาดว่า ทั้งโปรเจกต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ผมมองว่าโปรเจกต์เนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าถ้ามาดูโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนในมือของ EA ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณสักหกร้อยหกสิบสี่เมกะวัตต์นะครับก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนเนี่ยมันถือว่าเป็น เป็น big investment เลยนะถ้าเขาเข้าไปลงทุนนะครับแล้วมันก็จะสร้าง growth ได้ ถือว่าน่าจะ สร้าง growth ได้เยอะระดับหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเข้าไปถือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าไฟที่ได้เท่าไหร่ด้วยนะครับก็อย่างไรก็ตามก็เป็นปัจจัยเชิงบวกนะครับแต่ว่ายังประเมินยากนะครับว่าจะบวกประเมินประมาณกี่บาทต่อหุ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ยังประเมินยังไม่ได้นะครับ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนของเราในช่วงนี้เนี่ยเราคาดว่า Set Index จะแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุด ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดนะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเดือนเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา SET Index เนี่ยก็จะ sideway อยู่แถวบริเวณกรอบนี้นะครับระหว่างช่วงประกาศงบไตรมาสสองซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เราก็แนะนำทยอยเข้าซื้อหุ้น กลุ่มที่ฟื้นตัวเร็วนะครับหรือว่าผลประกอบการยังสามารถเติบโตได้ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจชะลอตัว มันมีหลายกลุ่มนะครับแต่ว่าที่ผมหยิบยกมาให้เห็นภาพคร่าวๆเนี่ยก็เช่นกลุ่มเครื่องดื่มอย่างเช่น โอ เอส พี ซี บี จี กลุ่มบริหารหนี้เสียอย่างเช่น แบม เจ เอ็ม ที ชโย กลุ่มเกษตรอุตสาหกรรมอาหารเช่น จี เอฟ พี จี เอฟ พี ที ซี พี เอฟ นะครับ จี เอฟ พี ที นี่อาจจะต้องรอให้ผลประกอบการไตรมาสสองออกก่อนเพราะเราก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะ drop year on year นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าก็ยังน่าสนใจนะครับอย่างเช่น Gulf บี กิม EA เป็นต้นนะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยได้รับผลกระทบน้อยนะครับแล้วก็จะฟื้นตัวเร็ว ส่วน Morning Brief เลือกมาสามตัวต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือตัว โอ เอส พี ซึ่งก็อยู่ในพอร์ต SBITO Recommendation ด้วยนะครับแล้วก็ เจ เอ็ม ที เอส ซี ซี คะแนนทาง SBI Trade Technical Score เนี่ย โอ เอส พี เก้าสิบเอ็ด เจ เอ็ม ที เก้าสิบเอ็ด เอส ซี ซี แปดสิบเก้า นะครับ Top Pick วันนี้ก็เลือกตัว เจ เอ็ม ที มาก็ต่อเนื่องนะครับจากกลุ่มที่เรามองว่ากลุ่มบริหารหนี้เสียเนี่ยน่าจะดีจากเหตุผลว่า ตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยของกลุ่มธนาคารในไตรมาสสามเนี่ยเราคาดว่าน่าจะ บวกน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากมาตรการภาครัฐที่ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยน่าจะหมดลงก็คือคาดว่าจะหมดลงเดือนกันยายนถึงตุลาคมหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขต่างๆมันก็ น่าจะสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็น sentiment เชิงบวกมี sentiment เชิงบวกหนุน นะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจ เจ เอ็ม ที ทำธุรกิจสามประเภทหลักๆนะครับก็คือธุรกิจแรกคือให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้ ธุรกิจที่สองคือบริหารหนี้ด้อยคุณภาพ ธุรกิจที่สามคือให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ กำไรไตรมาสที่หนึ่งเขาก็เติบโตดี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆหนุนจากรายได้รวมที่เพิ่มขึ้น ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหลักๆก็คือมาจากการที่ เขาไปซื้อหนี้มาแล้วก็มาบริหารแล้วก็ได้ผลตอบแทนนั่นเองฉะนั้นการที่เรามองว่ากลุ่มแบงก์ เอ็น พี แอล จะเพิ่มขึ้นเนี่ยแบงก์ก็ต้อง ทำการบริหารหนี้เขาเหมือนกันก็อาจจะต้องขาย เอ็น พี แอล นะครับไปให้กับ เจ เอ็ม ที ซึ่ง เจ เอ็ม ที ส่วนใหญ่ก็ซื้อ เอ่อ เอ็น พี แอล ที่ไม่มี หลักทรัพย์ค้ำประกันไม่มีหลักประกันแล้วก็เอามาบริหารต่อนะครับ ก็เราก็เลยมองว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย อย่างไรก็ตามคือตัว เจ เอ็ม ที เนี่ยเรายังไม่ได้ coverage นะครับผมเลยอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป้าราคาเนี่ยเราทำ valuation ไว้ที่เท่าไหร่ แต่ว่า consensus ของเป้าราคาในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสาม ดูราคาปัจจุบันก็เหลือ upside ไม่เยอะนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนผมก็คิดว่าเป็นแนวเล่นตาม sentiment เก็งกำไรตาม sentiment นะครับ แต่ valuation นี้เรายังไม่ทำก็อาจจะพูด เป็นเป้าราคาไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องหาตัวที่ sentiment บวกแล้วก็เราก็ต้องติดตามดูนะครับตัวไหน sentiment บวกเราก็เข้าไป เข้าไปซื้อได้นะครับแต่เรื่อง valuation เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ